กำลังจะเกิดพระจันทร์สีเลือดแล้ว คืนนี้ อีวลินต้องทำสงครามแน่ๆเลย
แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดี
กลับมากันแล้ว
คุณแม่คะ คุณแม่มาทำอะไรที่นี่คะ
แม่มาเตือน ตอนนี้ยายอีเวลินกลับมามีพลังเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็อาจจะมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าด้วย เพราะว่าท่านกลืนกินพลังของผู้อื่นในคืนพระจันทร์สีเลือด
พระจันทร์สีเลือด
เมืองเวทมนต์ จงเป็นของข้า
อีเวลินเริ่มทำสงครามแล้ว
ต้องมีพ่อแม่มดถูกฆ่าตายเป็นจำนวนมาก
เรนนี่จะไปห้ามคุณยายเองค่ะ
เดี๋ยวเรนนี่อย่าเพิ่งไป รอให้ตะเกียงแก้วเสร็จก่อนดีกว่า
เตรียมแท่นพิธีกรรมเลย ฉันเข้าไปเอาทรายเอง
แล้วพี่ๆสามขารู้หรือยังคะว่าใครคือแม่มดที่มีบุญญาธิการที่สามารถสร้างตะเกียงแก้วได้
รู้แล้ว ไม่ใช่คนอื่นคนไกล
คนที่เกิดวันอาทิตย์ราศีเมษตอนเวลา 0:00 0 0 ณ ณเวลานั้นดวงดาวทุกดวงทำมุมองศารวมกันเป็นดาว5แฉก ถือว่าเป็นดวงดาวที่ สุดยอดมหาอุดมีบุญญาธิการสูงสุดและในเมืองเวทมนต์ก็มีเพียงผู้เดียวเท่านั้นคือ
ท่านแม่มดอาวุโสไทฮิรา
ใช่
คุณยายทาฮิราเองเหรอเนี่ย
ดีเลยคนใกล้ตัว
ใช่ดีมากๆเลยแต่ติดปัญหาอยู่อย่างเดียว
อะไรครับ
ก็ตอนนี้เราไม่รู้ท่านแม่มดอาวุโสทาฮิราอยู่ที่ไหนอะสิ
ลูกแก้วจงบอกข้า คุณยายทาฮิราอยู่ณแห่งหนใด
ไม่มีภาพ มีแต่ควันกำยานสีดำ
บ่งบอกว่าท่านแม่มดอาวุโสตกอยู่อำนาจของพลังมนต์ดำ
พลังมนต์ดำแบบนี้ มีอยู่คนเดียวอะ
อีวลิน
เซรีน่า ก่อนที่เราจะไปเอาน้ำบริสุทธิ์ที่ป่าซาตานเธอบอกว่าคุณยายทาฮิราไปหาพ่อของเธอที่ถ้ำคาใช่ไหม
ใช่
งั้นฉันจะไปตามหาคุณยายทาฮิราที่ถ้ำคา
ฉันไปด้วย
ฉันไปด้วย
คุณแม่คะ คุณแม่เคยบอกเรนนี่ว่า คุณยายอีเวลีนดูดกลืนพลังงานของใครบางคนไปใช่ไหมคะ
อย่าบอกนะ ว่าเป็นพลังของท่านน่ะ
ไม่ใช่ของท่านแม่มดอาวุโสทาฮิรา แต่เป็นพลังของมนุษย์ที่ชื่อทัศวรรณ
ฮะ
คุณทัศวรรณภรรยาของคุณวอเหรอคะ
ใช่จ้ะ ยายอีวลีนกลืนกินพลังของเกษราตามที่เราคิดแม่ไปห้ามไว้ได้ทัน แต่ไม่รู้ว่าคุณทัศวรรณไปพบท่านได้ยังไง
งั้นเรนนี่จะกลับไปที่โลกมนุษย์ค่ะบางทียายทาฮิราอาจจะตามไปจัดการยายอีวลินที่นั่น
แม่ไปด้วย
พี่ๆสามคาใช้พลังจิตสื่อสารกับคุณยายทาฮิราผ่านลูกแก้วอยู่ที่นี่ไปก่อนนะครับถ้าได้เรื่องยังไงผมจะรีบส่งข่าวมาบอก
ตกลง
เรนนี่ ดูแลตัวเองดีๆนะ
ค่ะ คุณก็เหมือนกันนะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยเราออกไปด้วยช่วยด้วย เงี้ยวเงี้ยว
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ